ก็จะมีความเห็นมีทิฏฐิอะไรที่อธิบายแล้วก็เข้าข้างตัวเอง
ครับ
เข้าข้างว่าการกระทำชั่วของตัวเองนั้นไม่ชั่วไม่ผิดนะครับทำได้มันมีเหตุผลสมควร มันจะมีตรรกะของคนทุศีลคนที่เป็นมิจฉาทิฏฐิอย่างเงี้ยตรรกะมันจะเพี้ยนๆครับ มันเป็นเพี้ยนแล้วก็พูดเข้าข้างตัวเองว่า สิ่งที่ตัวเองทำผิดนะมันไม่ผิดนะครับทำถูกแล้ว นะครับเป็นข้อยกเว้นทำได้อย่างนั้นอย่างนี้นะจะมีตรรกะเพี้ยนๆของคนที่มีมิจฉาทิฏฐิ มาพูดเข้าข้างตัวเองให้ตัวเองสบายใจ นะครับแต่จริงๆมันก็ไม่ใช่ บาปก็คือบาปความผิดก็คือความผิดนะครับ จะทำด้วยวิธีการไหนด้วยเหตุผลอะไรนั่นก็คือผิดนะครับ อันนี้คืออำนาจที่มันพาไปหาความผิดศีลได้ง่ายๆนะครับ เวลามีอำนาจในบริษัทแล้วเจอพนักงาน ลูกน้องในบริษัทคนไหนนะครับเป็นเด็กผู้ชาย มัน ไม่รู้สี่รู้แปดไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรมันเดินสวนกับเราซึ่งเป็นผู้บริหารระดับสูงแล้วมันไม่ทำความเคารพเนี่ยไม่ยกมือไหว้อย่างเงี้ย ก็ผูกใจเจ็บนะครับผูกใจเจ็บว่า คนนี้มันแผนกไหนวะฝ่ายไหนวะ ให้ฝ่ายบุคคลหาซิไอ้นี่พนักงานคนนี้หน้าตาอย่างนี้มันชื่ออะไรฝ่ายบุคคลก็ไปหาหน้าปริ้นมาให้ส่งมาให้ว่าคนนี้ใช่ไหมคะเออใช่คนนี้แหละมันเจอมันเดินสวนผมมันไม่ไหว้ผม มันไม่รู้ว่าผมเป็นใคร เกิดโทสะพยาบาทแล้ว กิเลสทำงานแล้วโทสะพยาบาทแล้ว ทีนี้ยังไงพอมีอำนาจปุ๊บ
ผมว่าในหน่วยทหารจะเยอะกว่าท่านอาจารย์
นะ
เดินผ่านหน้าไม่แสดงความเคารพเนี่ยหน่วยทหารจะหนักกว่า
ทหารจะเยอะกว่าใช่ไหม ไอเนี้ยเขาเรียกกิเลสตัวที่ชื่อว่าอัสมิมานะนะครับ ทหารเนี่ยจะมีเยอะตัวนี้เยอะ
ใช่ อัสมิมานะ
แต่ว่าไม่ได้แปลว่าผู้บริหารบริษัทเอกชนไม่มีนะ มี นะครับข้าราชการพลเรือนก็มี นะครับ คือเป็น somebody เนี่ยนะครับ ความเป็น somebody เกิดขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับ ตัวอัสมิมานะมันจะยิ่งพองตัวออก คือทุกคนมีอัสมิมานะอยู่แล้วตัวนี้นะ แต่ว่าถ้าเป็นคนธรรมดาเนี่ยที่บอกว่าประเสริฐแล้วที่เกิดเป็นคนธรรมดาเนี่ยไอ้ตัวอัสมิมานะเนี่ยมันจะฝ่อ จะเล็ก มันจะไม่แสดงผล ไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะมันมีแต่มันฝ่อมันไม่แสดงผลมันเล็กอยู่มันไม่แสดงผล แต่ยิ่งเป็น somebody ขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยยิ่งเติบโตก้าวหน้ามีตำแหน่งมีชื่อเสียง
มีอำนาจไงท่านอาจารย์
ครับมีอำนาจ
กดขี่ใครได้ก็จะไปใช้กับคนคนนั้น แต่ถ้าเจอคนที่สูงกว่ามันก็ใช้ไม่ได้ไง
ครับ พอมีความไม่พอใจมีโทสะพยาบาทเข้าครอบงำใช่ไหม
ครับ
อำนาจที่มีก็ใช้ไปในทางที่จะไปลุกรานเขาไปกลั่นแกล้งเขา
ครับ
ก็ลุกรานกลั่นแกล้งในผิดศีลข้อไหนผิดข้อหนึ่งครับ ปาณาติบาต บอกว่าอ้าวปาณาติบาตมันฆ่าสัตว์ไม่ใช่เหรออันนี้มันไปฆ่าลูกน้องนี่มันคือการกลั่นแกล้งทรมานสัตว์ครับ เหมือนท่านเอาหมา มาล่ามโซ่นะครับเอาน้องหมามาล่ามโซ่แล้วน้ำร้อนราดนะครับมันตายไหมมันไม่ตาย แต่มันเจ็บ แล้วมันต่างกันตรงไหนกับการที่
มันทรมานไม่ใช่อาจารย์มันทรมานนะ
ทรมานนะครับแล้วมันต่างกันตรงไหนที่ลูกน้องตัวเองอยู่ในบริษัทเนี่ยล่ามโซ่ไว้แล้วก็ทรมานมันแกล้งมันคือไม่ไล่ออกนะ แต่แกล้งมัน แกล้งให้มันทรมาน เรียกมันมาด่ามากลด่าอย่างนี้ เรื่องไม่ผิดก็ด่ามันเรื่องผิดนิดหน่อยก็ทำเป็นเรื่องใหญ่โตก็ด่ามัน ทำเป็นเรื่องตัดเงินเดือนอย่างงุ้นอย่างนี้ทำลงโทษอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นเพื่อจะกลั่นแกล้งให้เขาได้รับความทุกข์ความไม่สบายใจให้เขาทรมานใจ นะครับบางคน
บางคนใช้เป็นอำนาจในการต่อรองครับ อยากสบายไหมเอาเมียมาสังเวยอยากสบายไหมเอาสามีมาสังเวย
โอ้ นี่ก็ คิดแต่ละอย่างนี้เป็นเรื่องล่วงศีลทั้งนั้นเลยนะ
<laughs>
เรื่องล่วงศีลทั้งนั้นเลย
ผมเคยกล่าวนะท่านอาจารย์ความสบายไม่เคยสร้างคน และตอนนี้ก็อยากจะกล่าวเพิ่มขึ้นอีกว่าอำนาจก็ไม่เคยสร้างคน ยึด
คือคำอำนาจ
ติดนะหลงมัวเมากับอำนาจ
คือคนที่มีอำนาจเนี่ย แล้วไม่มีศีลธรรมกำกับเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้อย่างที่เราคุยกันเนี่ยจะเป็นอย่างนี้
ครับ
แต่คนที่มีอำนาจและมีศีลธรรมกำกับนะครับก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง นะเป็นอีกอย่างหนึ่งโดยศีลโดยธรรมนะครับ แล้วเรื่องที่น่าทึ่งนะน่าประหลาดใจคือ นะครับคนที่มีศีลมีธรรมจริงๆเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยมักไม่ค่อยมีอำนาจ เพราะว่าอะไรเพราะว่า
เขาไม่แสวงหาท่านอาจารย์
รู้ เพราะว่าปัญญาไงคนที่มีศีลมีธรรมจะเกิดปัญญา
ครับ
ปัญญาตัวหนึ่งนะครับท่านพิเชกลางที่รู้ถึงความประเสริฐแล้วที่เกิดเป็นคนธรรมดา พอปัญญารู้แล้วเนี่ยว่าการเป็นคนที่เป็น somebody เนี่ยเป็นคนที่มีอำนาจเนี่ยมันจะนำความทุกข์มาให้ มันจะต้องโกหก มันจะต้องมีโอกาสทำเรื่องไม่ดีมากมายเยอะแยะมากมายเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจและรักษาอำนาจนั้นไว้ เพราะฉะนั้นคนที่มีศีลมีธรรมก็จะไม่แสวงหาอำนาจจะรักความสันโดษรักวิเวก นะครับ พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีในสิ่งที่ตัวเองเป็น นะครับใครจะมาเสนอตำแหน่งอำนาจให้ถ้าได้ตามสมควรก็รับไปแต่ถ้าจะต้องทำอะไรที่ทุศีลและไปได้อำนาจมาเขาก็ไม่ทำยกตัวอย่างอย่างราชการนะครับคนที่จะได้เป็นตำแหน่งใหญ่ๆโตๆจริงๆเนี่ยนะครับต้องส่งสตังค์ ส่งเงิน ก็คือไปหาเงินมาจาก นะครับไปกดขี่ประชาชนบ้างนะครับไปรีดนาทาเร้นกดขี่บีทาชาวบ้านบ้างเพื่อให้ได้เงินมาแล้วเอามาส่งเจ้านาย คนไหนที่ส่งได้มากตามยอดตามเป้าตำแหน่งหน้าที่การงานก็เลื่อนนะครับ ก็เห็นว่ากรรมที่เขาประกอบมันทุศีลเห็นไหม เห็นไหมครับแต่ว่าหน้าที่การงานจะเจริญก้าวหน้านะครับหรือบางคนก็ไม่ได้ ช่อราดนะอาศัยบังหลวงอย่างเดียวนะราชการ ก็ แฮปงบประมาณของทางราชการนะสร้างบิลปลอมสร้างเรื่องเท็จขึ้นมาเบิกเงินงบประมาณทางราชการไปใช้พอเบิกมาได้ก็ส่งให้เจ้านายเจ้านายก็จะพอใจมาโอ้ลูกน้องคนนี้เอาเงินมาส่งให้ปีหนึ่งหลายแสนปีหนึ่งเป็นล้านนะครับก็จะไอคนที่ทำเงินส่งให้เจ้านายนี่ก็จะมีความก้าวหน้าในอาชีพการงาน ส่วนไอคนที่ก้มหน้าก้มตาทำงานด้วยความขยันขันแข็งเนี่ยเป็นข้าราชการที่ซื่อสัตย์สุจริต นะครับรักษาศีลห้าบริสุทธิ์บริบูรณ์นะพวกนี้ก็จะไม่เจริญก้าวหน้าเท่าไหร่ครับเพราะว่าไม่ได้มีเงินมีทองไปส่งให้เจ้านาย เพราะว่าไม่ได้ฉ้อราษฎร์ไม่ได้บังหลวงมันจะเอาเงินที่ไหนไปส่งให้เจ้านาย ที่มีเงินกินเงินใช้อยู่ก็คือเงินเดือนที่ได้จากหลวง ก็มีอยู่เท่านั้น มันจะเอาเงินที่ไหนไปส่งให้เจ้านาย เฉพาะเงินเดือนข้าราชการเนี่ยเลี้ยงดูเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเนี่ยผ่อนบ้านก็กระเบียดกระเสียแล้ว มันจะเอาที่ไหนไปส่งไปให้ของขวัญเจ้านาย ไม่มีหรอกครับ เพราะฉะนั้นคนที่จะเจริญก้าวหน้าในอาชีพราชการได้จริงๆเนี่ย นะครับเป็นใหญ่เป็นโตในอาชีพในวงราชการได้เนี่ยล้วนแล้วแต่ทุศีลนะครับล้วนแล้วแต่ทุศีล เพราะว่า มันต้องใช้เงินเป็นทางผ่านไง นะครับเป็นทางผ่าน หรือถ้าไม่ทุศีลแค่เอาเงินโกง
จะบอกว่าซื้อตำแหน่งนะท่านอาจารย์ มันถึงมีคำว่าซื้อตำแหน่ง
คือบางทีการซื้อตำแหน่งเนี่ย มันก็ ถ้าพูดตรงๆแบบนั้นก็ถ้าซื้อตำแหน่งนี้คือว่าผมจะเอาตำแหน่งนี้ผมให้เงิน3 ล้านผมขอตำแหน่งนี้เนี่ยอันนี้ซื้อตำแหน่งเลย แต่ถ้ามันวิธีการที่แนบเนียนกว่านั้นคือไม่ได้เจรจาขอแต่เอาไปให้ก่อน เอาไปให้โดยที่ไม่ได้ขอนี่ใช่ซื้อไหม ไม่ได้ขอตำแหน่งนั้นไม่ได้จะเอาตำแหน่งนั้นแต่เอาเงินไปให้ก่อนเรียกว่าซื้อไหม มันก็เรียกว่าซื้อไม่ได้ แต่ทำบุญทำคุณไงคือเอาเงินไปให้ก่อน ครับเอาเงินไปให้ก่อน แล้วก็พอเจ้านายเขานึกถึง ความดีที่เอาเงินมาให้ฉันใช้อะไรอย่างเงี้ยนะเอามาให้ทีนึง 200,000 300,000 เงี้ยนะ ก็เลื่อนตำแหน่งให้ตอบแทน ก็เอาตำแหน่งหน้าที่ราชการเลื่อนมาตอบแทนให้ นะครับ อันนั้นก็คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นจริงๆ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วคนที่รับราชการที่เป็นผู้ปฏิบัติธรรมนะครับ รักษาศีลรักษาธรรมเนี่ยนะครับพอเห็นเป็นอย่างนี้เนี่ยก็ ไม่ได้แสวงหาตำแหน่งหน้าที่การงานอะไรก็ทำงานไปตามหน้าที่ตัวเอง ได้ความเจริญเท่าไหร่ก็ รับเท่านั้นนะครับถือว่ามาโดยธรรม ไปโดยธรรมนะครับถ้าตำแหน่งนั้นจะได้เลื่อนตำแหน่งได้เลื่อนยศได้เลื่อนเงินเดือนมาโดยธรรมนะครับก็รับไว้ นะครับแต่ถ้าจะมาโดยอธรรมก็ไม่รับ นะครับ มาโดยธรรมไปโดยธรรมนะครับพอรับราชการจบเกษียณก็ มาโดยธรรมใช่ไหมครับแล้วก็ไปโดยธรรมเกษียณจากไปก็ไปโดยธรรม ก็คือไม่ได้ทิ้งความด่างพร้อยอะไรไว้นะครับตำแหน่งหน้าที่การงานจะเจริญเท่าใดก็เอาเท่านั้นแหละ เอาเท่านั้นแหละนะครับ มาเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นพอใจในสิ่งที่ตัวเองมียินดีในสิ่งที่ตัวเองเป็นแต่จะมีความภาคภูมิใจว่า ในตลอดชีวิตรับราชการของเรานั้นเนี่ยเราไม่เคย ฉ้อราษฎร์ไม่เคยบังหลวง ไม่เคยโกงเงินหลวงมาใช้ไม่เคยโกงเงินหลวงมาส่งเจ้านาย ไม่เคยไปกดขี่บีทาชาวบ้านเพื่อหาเงินมาดูแลบำรุงบำเรอกิเลสตัวเอง ไม่เคยไปกดขี่บีทาเบียดเบียนชาวบ้านเพื่อจะหาเงินมาส่งให้เจ้านาย เป็นสะพานไต่เต้าไปสู่ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่โตขึ้น แล้วเราไม่ทำเพราะฉะนั้น เรามาโดยธรรมแล้วเราก็ไปโดยธรรม นะครับ นี่คือข้าราชการที่มีศีลมีธรรมไม่ใช่ไม่มีนะครับมีมากนะครับแต่ข้าราชการที่มีศีลมีธรรมก็จะนะครับมีความสุขกับการวันเสาร์ที่เข้าวัดนะครับ แล้วก็วันจันทร์ถึงศุกร์ก็ก้มหน้าก้มตาทำงานตามหน้าที่ตัวเองเสาร์อาทิตย์ก็มีความสุขเข้าวัด นะครับ พอถึงปลายปีเดือนกันยาตุลาตำแหน่งไม่เลื่อนก็ไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไรก็มีความสุขที่จะได้เข้าวัด นะครับจันทร์ถึงศุกร์ก็ทำงานเสาร์อาทิตย์ก็เข้าวัดพาครอบครัวไปวัดอยู่ในครอบครัวมีความสุขดูแลลูกในลูกเต้าครอบครัวมีความสุขก็พอใจแล้ว นะครับตุลาอีกปีก็ไม่ได้เลื่อนตำแหน่งอีก ก็ไม่เป็นไรก็เข้าวัดครับก็เข้าวัดจนเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งที่มันน่าเกลียดมากๆเนี่ยนะครับทางต้นสังกัดเขาก็เลื่อนตำแหน่งให้ นะครับเขาปล่อยให้คนข้ามหัวมาหลายครั้งแล้วอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่คนนี้ทำงานดีมีผลงานอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่เคยเลื่อนตำแหน่งให้เขาสักที ใช่ไหมก็มีความละอายใจกระดากใจว่าก็ให้มันหน่อยอันนี้ก็คือมาโดยธรรม นะมาโดยธรรมนะครับไม่ได้ไปคดโกงได้มาไม่ได้ไปเบียดเบียนไปส่งเงินส่งทองซื้อตำแหน่งมาโดยธรรมก็เอาโดยธรรม นะครับ ก็เพราะฉะนั้นข้าราชการที่เป็นผู้มีศีลธรรมเนี่ยก็จะเจริญเติบโตไปได้ระดับหนึ่งนะครับ